Lakoi Play สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับ 8 อันดับการ nerf ตัวละครใน Genshin Impact นะฮะ หลายคนเห็นแล้วอาจจะงงว่า เอ๊ะ เกมนี้มันเคย nerf ตัวละครด้วยเหรอนะฮะก็ต้องลองฟังดูว่า 8 อันดับที่เรา list มานั้นมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งก่อนอื่นที่เราจะไปฟัง 8 อันดับนี้กัน ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับทุกคน ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play ไว้ด้วยถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ และที่สำคัญที่สุดฝากผู้สนับสนุนของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัย โดยเฉพาะชาวเกนชินมีแพ็คต่างๆ มากมายถูกกว่าเติมเองในเกมประหยัดกว่าเห็นเห็นเพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือทางเว็บไซต์ richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้า ดูแลดุจญาติมิตรเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นึกถึง Richman Shop มาเริ่มกันที่อันดับที่ 8 นะเพราะเราชอบไล่จากมากไปน้อยเพื่อความพีคนั่นเอง ตัวละครที่โดน nerf ในอันดับนี้ก็คือ Diluc และ Albedo ในเรื่องของทรงผมนั่นเองนะฮะ ต้องบอกเลยว่า Genshin Impact เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวละครที่ออกมาเมื่อเทียบกับ art ต้นฉบับ จะค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆนะ แต่มีบางตัวละครที่เรียกว่าไม่ตรงปกสำหรับหลายคนนั่นก็คือ Diluc และ Albedo นั่นเองสองตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีมีมประจำตัวเลยก็คือทรงผมที่ไม่ตรงปกนะฮะเพราะเมื่อเอาตัวละครในเกมไปเทียบกับ art ต้นฉบับแล้วเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าทรงผมเนี่ยโดน nerf ไปอย่างมากนะ <laughs> และนี่คือการ nerf อันดับที่8ของเรานะฮะ มัน nerf ทรงผมพี่ Diluc ผมนะกับ Albedo นะจนหลายๆคนเนี่ยทำภาพออกมาเปรียบเทียบนะว่าจริงๆในเกมเนี่ยมันเป็นแบบนี้ก็ได้นะหมายถึงทำให้มันดูตรงปกมากขึ้นนะ แต่ในทางปัจจุบันตอนนี้ในเกมก็ไม่ได้แก้ไขอะไรเกี่ยวกับตัวละคร 2 ตัวนี้เลยนะโอ้ก็น่าเสียดายมากๆ โดยเฉพาะพี่ Albedo นะโอ้โหมันดูจางไปเยอะเลยคือพี่ Diluc เนี่ยอย่างน้อยเขายังแบบมีความหล่อของเขาอยู่ไงแต่พี่โดนี่ก็คือดูเป็นความจืดจางไปเลยนะฮะ อันดับถัดไปอันดับที่ 7 ก็คือน้องคลีนั่นเองนะฮะหลายคนน่าจะเริ่มรู้แล้วว่าเรากำลังจะไปทางไหนกันฮะน้องคลีเนี่ยโดน nerf แอนิเมชันท่าเดินไปนะฮะคือเรื่องท่าเดินท่าวิ่งเนี่ยก็เป็นประเด็นที่หลายคนคุยกันว่ามันมีแต่แบบเดิมๆเหมือนกันนะซึ่งบางทีเนี่ยบางคนก็บอกว่าเนี่ยแต่ละโมเดลเนี่ยอย่างเช่นโมเดลเด็กอะไรเงี้ยมันจะวิ่งท่าเดียวกันหมดเลยนะซ้ำกันเกินไปไหมอยากได้ใหม่ๆบ้างนะจำได้เลยสมัยนาฮิดะกำลังจะมาเนี่ยโอ้โหหลายคนนี่อวยพรว่าขออย่าให้นาฮิดะเนี่ยมีท่าวิ่งเหมือนน้องคลีนะปรากฏออกมาก็ท่าวิ่งเหมือนกัน แต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าน้องคลีเนี่ยเคยโดน nerf ท่าวิ่งมาก่อนนะคือก่อนที่เกมจะเปิดครับใน close beta ครับน้องคลีมีท่าเดินที่แตกต่างจากตอนนี้ที่เราเห็นกันซึ่งเป็นอย่างในคลิปนี้เลยครับซึ่งมันท่าเดินเนี่ยดูน่ารักมากนะแต่ก็ไม่รู้ทำไมทางเกมเนี่ยถึงได้เอาท่าเดินนี้ออกไปสงสัยมันจะกินเนื้อที่เยอะเกินไปนะ <laughs> ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นในปัจจุบันนั่นเองนะฮะ อันดับที่ 6 ต่อไปก็คืออาราทกิอิโตะนั่นเองนะครับโดน nerf กล้ามมาอย่างรุนแรงนะครับเรียกได้ว่าล้อกันมานานตั้งแต่ตัวเข้าเกมเลยเพราะตอนปล่อยรูปออกมาครั้งแรกเนี่ยโอ้โหกล้ามแน่นมากแต่พอเข้าเกมมาจริงๆเนี่ยโอ้โหทำไมกล้ามพี่คุณเหลือแค่นี้แหละครับแล้วตัวละครนี่คือเป็นเผ่ายักษ์นะและดูแรงเยอะด้วยนะ NPC บางตัวในเกมนี้เนี่ยยังมีกล้ามเลยแล้วทำไมตัวละครกาชาและเป็นยักษ์แล้วดูมีแรงบึกบึนอย่างอิโตะถึงไม่มีกล้ามล่ะ และล่าสุดตัวละครอย่างพี่แต้มนะฮะพี่แต้มเนี่ยบอกว่าเป็นเสมียนธรรมดา มีกล้ามด้วยนะมีกล้ามมากกว่าอิโตะอีกนะโคตรไม่น่าเชื่อนะโอ้โหเอาจริงตัวนี้ควรจะอยู่อันดับหนึ่งด้วยซ้ำนะ <laughs> อิโตะนี่คือโดน nerf กล้ามแบบรุนแรงมากๆนะฮะใครเห็นด้วยนี่กด1นะกด1มาเลยนะฮะ เรายังมีไปต่ออีกครับกับอันดับที่ 5 ครับคือแอมเบอร์นะตัวละครแจกฟรีธนูไฟแห่งเมืองมอนสเตดนั่นเองนะกับสิ่งที่โดน nerf ไปก็คือแอนิเมชันท่าเต้นนะครับคือหลายคนอาจจะงงว่าท่าเต้นคืออะไรคือตัวละครทุกตัวเนี่ยจะมีท่าทางเวลาว่างๆเวลาเราปล่อยไว้เฉยๆเนี่ยเรียกว่า idle animation นะซึ่งแอมเบอร์เนี่ยเคยถูกเปลี่ยนท่าทางแอนิเมชันตรงนี้ไปนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยในเซิร์ฟ Close Beta ครับแอมเบอร์เคยมี idle animation เนี่ยเป็นท่าเต้นที่ดูน่ารักเหมาะกับ character มากๆครับแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมครับ โดน nerf ไปแล้วนะก็คือท่านี้โดนถอดไปแล้วซึ่งทำให้หลายๆคนเนี่ยก็เสียดายไปตามๆกันกองเชียร์แอมเบอร์อะไรอย่างงี้นะก็เอ้า ท่ามันก็ดูดีนะดูแบบเฉพาะตัวดีด้วยจะออกไปทำไมนะก็ไม่ทราบเหมือนกันนะใครคิดว่าเพราะอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะฮะ อันดับที่ 4 อันนี้ก็เรื่องใหญ่เหมือนกันก็คือเฉินเหอนั่นเองนะครับคุณเฉินเหอเนี่ยลูกศิษย์สำนักเจ้าวังวนนินทาเนี่ยไม่ว่าลูกศิษย์หรืออาจารย์ก็จะมีชุดสวมใส่ที่เป็นเอกลักษณ์นะนั่นคือชุด bodysuit ที่แบบโชว์แผ่นหลังหัวไหล่และที่สำคัญที่สุดครับโชว์ส่วนที่แบบจะต้องโชว์ที่สุดก็คือหน้าท้องสะดือนั่นเองนะฮะชุดของเฉินเหอเนี่ยก็มีจุดที่โชว์สะดืออยู่ใน art ของเธอนะซึ่งก็ดูปกติทั่วไปเนอะที่ตัวละครเนี่ยจะมีการโชว์บางส่วนของร่างกายแล้วก็จะไม่ให้ดูโป๊จนเกินไปนะครับแต่ไม่รู้ทำไมหลังจากนั้นครับทาง HoYoverse นะฮะทำการ nerf สะดือเฉินเหอออก oh my god ตอนนั้นผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยสังเกตเห็นเลยนะบอกว่าแล้วก็หลายคนออกมาพูดว่าทำไมต้อง nerf ขนาดนั้นนะตั้งแต่กล้ามไปจนถึงสะดือก็ไม่ปล่อยเหรอทำมันเพื่ออะไรนะและถ้าจะบอกว่าเป็นแบบเกี่ยวกับการความโป๊ของตัวละครเนี่ยก็แปลว่าสะดือของตัวละครทุกตัวจะต้องโดน nerf หมดเลยถูกไหมเพราะว่าถ้าสมมติเห็นสะดือมันโป๊ไปอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะมีตัวละครหลายๆตัวที่ก็ยังเห็นอยู่นะ <laughs> ก็ยังเห็นสะดือปกติอยู่แต่ก็ไม่รู้ทำไมว่าสะดือเฉินเหอนั้นหายไปนะฮะ ไปต่อกันเลยที่อันดับที่3นะครับก็คือ Ayaka นั่นเองนะฮะหนูน้อยคุณหนูแห่งเมืองอินาซุมะนะฮะกับกางเกงและท่าโจมตีที่หายไปนะ <laughs> Ayaka เนี่ยเป็นตัวละคร DPS ธาตุน้ำแข็งที่โหดที่สุดในเกมนี้เลยทีเดียวนะครับและถ้าใครทันตอนที่ Genshin Impact ยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการหรือช่วงต้นๆก็ได้นะตัวละครที่หลุดออกมาให้เห็นตัวแรกๆเนี่ยก็คือ Ayaka นะครับคามิซาโตะ Ayaka เนี่ยคนรู้จักกันแบบเห็นหน้าเนี่ยตั้งแต่เกมเปิดแล้วคือเหมือนมันหลุดออกมาค่อนข้างไวนะซึ่งตอนนั้นน่ะคนก็ยังไม่รู้ว่าจะถูกปล่อยมาเมื่อไหร่เคยมีข่าวลือว่า AR 40 กว่าๆแล้วจะได้ Ayaka ด้วยนะโอ้โหบ้ากินหีก็ไม่ใหญ่เลยปรากฏก็ไม่ได้อะไรนะ <laughs> ทีนี้หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ว่า Ayaka เนี่ยเคยโดน nerf มาก่อนนะ Ayaka เนี่ยเซิร์ฟ Close Beta ในหนึ่งคือก็ใส่กางเกงปกติทั่วไปนะเหมือนตัวละครหญิงทั่วไปนะแต่พอเข้ามาอยู่ในเกมเนี่ย Ayaka ถูกจับเปลี่ยนมาใส่กางเกงฟักทองแทนนะฮะหลายๆคนก็จะล้ออยู่ว่ามันเหมือนผ้าอ้อมมากกว่ากางเกงนะยังไม่หมดเท่านั้นนะ Ayaka เนี่ยจะเคยมี skill หรือท่าโจมตีที่สามารถลอยไปขึ้นไปกลางอากาศและพุ่งโจมตีศัตรูอย่างรวดเร็วได้แต่พอเข้ามาในเกมจริงเนี่ยสงสัยน่าจะเก่งเกินไปนะท่านี้ก็ได้ถูกถอดออกไปนะครับ ก็พอเข้าใจได้นะเพราะ Ayaka ปัจจุบันนี้เนี่ยก็เก่งจะแย่อยู่แล้วนะฮะแล้วกางเกงผ้าอ้อมเนี่ยผมก็โอเคนะเพราะว่า Ayaka เป็นตัวละครที่กระโปรงเนี่ยค่อนข้างมีความโอ่งอ่ะไม่รู้จะใช้คำอะไรอธิบายคือมันโอ่งอ่ะมันโอ่งแบบโปร่งๆอ่ะ ตอนบินนี่โอ้โหมันชัดมากนะเพราะฉะนั้นใส่กางเกงฟักทองก็โอเคนะมันจะได้ไม่ดูน่าเกลียดประเจิดประเจ้อเกินไปนะฮะอันดับที่2นะครับอันดับพิเศษนี้มีถึง4ตัวละครด้วยกันก็คือ Rosaria โมนาแอมเบอร์และ Jean นั่นเองนะหลายคนอาจจะจำได้นะว่าเคยมีครั้งหนึ่งนะที่4ตัวนี้ได้รับการแจก costume ใหม่นะฮะซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้ costume ใหม่หรือ costume เก่าเนอะแต่ถ้าเป็นในเซิร์ฟจีนเนี่ยก็คือจะไม่สามารถใช้อันเก่าได้นะต้องโดนบังคับเปลี่ยนไปเลยนะอันนี้เนี่ยก็คาดเดาว่าเป็นการ nerf ชุดของตัวละครเพื่อ save ตัวเองจากกฎหมายเกี่ยวกับการออกแบบตัวละครเนี่ยจากทางประเทศจีนนั่นเองเพราะชุดเนี่ยมาดูมิดชิดขึ้นชัดเจนนะจริงๆบางคนก็ไม่ได้มองว่าตรงนี้เป็นการ nerf เท่าไหร่นะอาจจะเป็นการแบบ balance ปรับสมดุลอะไรเงี้ยแต่คือมาดูมิดชิดขึ้นชัดเจนมากนะแล้วใน art ต่างๆของตัวละครเนี่ยก็เปลี่ยนหมดเช่นกันตรงนี้เนี่ยใครคิดว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้อะไรนะก็คือชุดใหม่ก็ดูเท่ดีแต่ก็ชัดเจนว่า ก็นั่นแหละเพิ่มความมิดชิดนะ <laughs> มาถึงอันดับที่1ในคลิปนี้นะครับตัวละครที่ถูก nerf รุนแรงที่สุดนะฮะก็เป็น1ใน4ของอันดับที่2เมื่อกี้ก็คือ Rosaria นั่นเองนะครับผม เพราะอะไรนะคือแน่นอนเรื่อง costume เนี่ยเราพูดไปแล้วในข้อ2นะเราไม่พูดซ้ำนะฮะ Rosaria เนี่ยเป็นตัวละครที่ถูก nerf มากที่สุดในเกมก็ว่าได้การ nerf อย่างแรกก็คือการ nerf หน้าอกนั่นเองนะฮะโอ้โหเป็นการ nerf ที่ร้ายแรงมากสำหรับตัวละครผู้สาวนะฮะ Rosaria เนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกใน patch 1.2 นะหลังจากนั้นเนี่ยก็ปรากฏตัวอีกใน patch 1.4 และ 2.4 แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนแปลกใจก็คือหน้าอกของเธอครับจะเล็กลงทุกครั้งนะครับไม่ใช่เล็กลงครั้งเดียวนะเล็กลงทุกครั้งนะ <laughs> แล้วไม่หมดเพียงแค่นั้นครับ patch 2.5 ครับก็เกิดการถูกจับเปลี่ยนชุดขึ้นอย่างที่ได้เล่าไป ในข้อ2นะซึ่งโอ้โหบอกเลยว่าหายไปเยอะนะฮะและอีกสิ่งหนึ่งที่ Rosaria ถูก nerf ด้วยคือท่าเตะหอกครับปกติในเวลาเราเลือกตัวไปตัวละครแล้วเรากดไปที่ช่องอาวุธเนี่ยตัวละครก็จะมีแอนิเมชันเหมือนหยิบอาวุธออกมาแบบเหมือนอะไรควักดาบอะไรเงี้ยนะตามแต่ละชนิดอาวุธ Rosaria เนี่ยเคยมีท่าเตะหอกเวลาหยิบหอกออกมาครับแต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะซึ่งมันเท่มากนะก็โดนเอาออกไปแล้วนะ <laughs> เฮ้อ ก็นั่นแหละนะครับเป็นตัวละครที่แบบโอ้โหโดน nerf เยอะมากคือเรียกได้ว่าตอนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆอ่ะโอ้โหมีทั้งแบบอะไรหน้าอกตุ้มตาม <laughs> กับหอกท่าเตะหอกที่โคตรเท่นะฮะชุดก็เท่มากตอนนี้เนี่ยแทบจะเปลี่ยนไปเป็นแบบ แทบจะเป็นอะไรแม่ชีมอนสเตดไปแล้วนะเป็นบาบาร่าไปแล้วนั่นเองนะฮะก็เอาอันดับที่1ไปเลยนะฮะก็จบไปสำหรับ 8 อันดับการ nerf ตัวละครใน Genshin Impact ในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมโมเดลนั่นเองนะ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงล้วนๆ ไม่ต้องซีเรียสกันนะฮะ แล้วก็คิดเห็นยังไงเนี่ย เห็นด้วยไม่เห็นด้วย หรือมีตัวละครตัวไหนที่ควรจะถูกเพิ่มเข้ามาใน list นี้ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม อย่างที่รู้กันว่าประเทศจีนเนี่ยก็จะมีกฎหมายเกี่ยวกับสื่อเกมพวกนี้เนี่ยค่อนข้างเข้มข้นนะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเนี่ยก็แซวขำๆเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ทาง HoYoverse เนี่ยก็น่าจะต้องทำเพื่อขายเกมของเขาต่อไปให้ได้ นั่นเองนะครับ ส่วนพวกเราเนี่ยในฐานะคนเล่นก็ enjoy นะครับ เปลี่ยนอะไรมาก็รับไปนะครับ แล้วก็เล่นต่อไปนั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ทุกคน บ๊ายบายครับ วู้